เรามานั่งชมจันทร์ด้วยกันนะสองคนพี่จะพาน้องไปแลนั่งลงอนอราเที่ยวงานอาชาติกลาสืบสานประเพณีไปขอพรไอ้ใครสมใจว่าเจดีย์ขอให้สองเรานี้รักกันตลอดไปว้าวว้าว ว่าโออาโอเอ ว่าโอเอโออา รักน้องนักหนา น้องรักพี่มั่งมา อยากชมน้องที่เมืองตา มีแต่ของดีดี ไหว้พระธาตุนครศรี ลบมาจันดี กลาพอทานคลา พอวันบายบายไปน้ำตกกรุงชิง พี่รักใครรักจริง เอาไปไม้ไปมา พี่จะพาน้องลองตายไปเที่ยวทะเลนั่งเรือลงเลดำดูปังการังพี่จะพาน้องตกมังกรตอนดึกทุกวันเรามานั่งชมจันทร์ด้วยกันนะสองคนพี่จะพาน้องไปแลนั่งลงนอราเที่ยวเงินจากปลาเสื่อมสัตประเพณีไปขอพรไอ้ใครสนใจว่าเจดีย์ขอให้สองเรานี้รักกันตลอดไปว้าวว้าว พี่จะพาน้องลงใต้ไปเที่ยวทะเลนั่งเรือลงเลดำดูปังการังพี่จะพาน้องตกเมื่อกันตอนดึกทุกวันเรามานั่งชมจันทร์ด้วยกันนะสองคนพี่จะพาน้องไปแลนั่งลงนอราเที่ยวงานอาชาติปลาเสื่อมสายประเพณีไปขอพรไอ้ใครสนใจว่าเจดีย์ขอให้สองเรานี้รักกันตลอดไปว้าวว้าว
ชูมือขึ้นมาชูมือขึ้นมา สาวกระโปรงเหียนเมื่อนี้ไปเรียนแล้วบอไปหอดโรงเรียนบ่นอหรือมันไปรอผู้เบา ขี่มอเตอร์ไซค์ออกบ้านตั้งแต่เศร้าๆไปเรียนละบ่น้องสาวหรือไปคุยบ่าวอยู่น้ำเทีย สาวกระโปรงเหียนเมื่อนี้ไปเรียนละบ่ละไอเลียวเบิ่งเวลาคือมาสิไก่สิเทีย ตัวว่าไปเรียนที่แท้ไปเลยยุเทียงนั่งผู้บ่าวไปนั่งเทียงก็สุดกันอยู่กลางโฮ ระวังใจอย่าเฝ้าเป็นไปไล่ตาอายและโตนพ่อแม่นะทั้งบ้านมันหาหิวใส ลำบากทั้งกายทั้งใจหวังพึ่งชมยงสาวเรียนมอคิ้วโกงอย่ามัวนั่งเล่นอย่างนี้เอาใครยังโสดชูมือหน่อย ยังไหวอยู่นะยังไหวอยู่นะ
กางเกงยีนก็ไม่อินจีนแดงเสื้อตัวแพงไม่อินกัมพูชาใส่คอนเวิร์ตของอเมริกาของนำมาเข้ามาทั้งนั้น เป็นนายแบบเสื้อผ้ามือสองเจอที่ไหนต้องขอเขาลองทุกราวอุดหนุนแต่ของแท้ทั้งนั้นถึงจนก็เป็นคนดีอยู่นะ เรียนจบจากนอกและนอกเขตเทศบาลแล้วก็มาทำงานที่เมืองกทมไม่หล่อไม่รวยพอให้มาแค่นี้แต่ก็เต็มดีกรีความเป็นคนดีพอทำงานหนักแล้วก็ได้ตั้งน้อยแม่งขาดมือใช้ซอยเลยไม่ค่อยรูปหล่อถึงหัวใจละไม่สตอเบอรี่อนุมือสองอย่างนี้ละสาวดีไม่พอเดินเช็ดหน้าถึงใครเขาว่าไม่มียี่ห้อ กางเกงยีนก็ไม่อินจีนแดงเสื้อตัวแพงไม่อินกัมพูชาใส่คอนเวิร์ตของอเมริกาของนำมาเข้ามาทั้งนั้น เป็นนายแบบเสื้อผ้ามือสองเจอที่ไหนต้องขอเขาลองทุกรักอุดหนุนแต่ของแท้ทั้ง ถึงจนก็เป็นคนดีอยู่นะ ไปจีบสาวในละก็ไม่โอสักครั้งไม่รักคนน่ะดีบ้างละก็ให้มันรู้ไปอุตส่าห์เดินทางข้ามเส้นแบ่งเขตรักจากเมืองต่างจังหวัดและยังไม่ได้รักใครถึงหัวใจเราไม่สตอเบอรี่อนุมือสองอย่างนี้ละใครจะมาสนใจทำงานหนักละก็ได้ต้องนอนเงินขาดมือใช้ซอยเราจะอย่าทำไงและไม่พอจิโกนำเข้าต้องขออภัย กางเกงยีนก็ไม่อินจีนได้เสื้อตัวแพงไม่อินกัมพูชาใส่คอนว่าจะของอเมริกาคงนำมาเข้ามาทั้งนั้น เป็นนายแบบเสื้อผ้ามือสองเจอที่ไหนต้องขอคุณน้องพุงรังอุดหนุนแต่ของแท้ทั้งนั้นถึงจนก็เป็นคนดีอยู่นะ คนอีหยังมาเป็นตาสังกะดอลูกก็รอแต่ว่าพี่เราใจป้าผัวสะบอแล้วไม่อยู่กับอายผัวบ่เราใจป้าสะบอป้าสะบอ ยังยิ้มละนวลตีงึกงึกเห็นแล้วคึกคึกไปหอตีหา ตั้งแต่กี่เจ้าไปอยู่ใส่มาขันแม่นพ่อพวกหน้าละเสร็จอันหนูแท้ๆคำบอกคำจาหวานหัวปากบ่มีแนวยากน้องอยากได้อีหยัง ว่าใจอย่างอื่นก็มีแต่แนวยากฟังน้องละอุละอังละหัวใจแท้เด้ พวกข้าสมาบอกเป็นจังสิหัวใจสตรีหัวใจภรรยา บัดผู้อื่นเขามาเอาใจแท้ละคิดไปคิดมาละป่าผัวสบอ ป่าสบอป่าสบอ ยามยิ้มละนวดตีงึกงึก เห็นแล้วคึกคึกไปหอตีหา ตั้งแต่กี่เจ้าไปอยู่ใส่มาขั้นแม่นพ่อพบหน้าละเสร็จอนูแท้ๆคำบอกคำจันหวานหวานปากบ่มีแนวอยากน้องอยากได้อีหยัง ว่าใจยังขึ้นกับมีแต่แนวอยากฟังน้องเล่าละอังหัวใจแท้เด้ พวกข้าสมาบ่เป็นจังสีหัวใจสตรีหัวใจพันอารยา บัดผู้อื่นเขามาเอาใจแท้ละคิดไปคิดมาละป่าผัวสะบอ ป่าสะบอป่าสะบอ คนอีหยังมาเป็นตาสังกะดอลูกบลาแต่ว่าพี่เราใจป่าผัวสะบอแล้วมาอยู่กับอายพ่อบ่เราใจป่าสะบอป่าสะบอ ป่าสะบอป่าสะบอ ป่าผัวสะบอ ยังไหวอยู่ส่งเสียงหน่อยได้ไหมคะ เดี๋ยวพาไปตามหาผู้ชายในฝันกันก่อนช่วงนี้
ปาผัว เพื่อหาผู้ชายในฝัน
ถูกต้อง
สุดยอดมาก
ตั้งแต่เป็นสาวเต็มกายหาผู้ชายถูกใจไม่มี เมื่อคืนฝันดีน่าตบมาฝันฝันว่าพบผู้ชายยอดดี พาไปเที่ยวดูหนัง แล้วพาไปนั่งเกา
ว้าย
แล้วพาไปเที่ยวชมสวนเด็ดดอกลำดวนละส่งให้รวยสิ อาเสียผู้ยตั้งหลายหนละเสียบลมเสียบลมตั้งห้าหกที ตกใจตื่นตอนตีสี่ แม่ เสียดายจ้าเฮ้ย อาเสียดายจ้า เฮ้เฮ้
ยกไปยกไป
ตีห้าไม่ถึงก็จู คิดทบทวนเรื่องฝันฉันเอง ผู้ชายอะไรคนหงิกคนก็เสียสิคนผมน่ารัก
ดูเขาอีกนะ
คนผม เพียนมาอ่อนอ่อสา
เอามาเอามาเอามา
คำสนอมากมี ฝันว่าคิดอยู่ว่าถ้าถูกลวนลามจะทำไงดี
สู้เขา
ความคิดพอหยุดลงปั๊บเอาอกหนักหนุกหนักเขาจับเขาจี้ ตกใจตื่นมาเสียนี่ แม่ เสียดายจ้ ฮิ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  ฮิ
มันอ้าขนาดนี้เลยเหรอ
หาที่ไม่ถึงก็จุ
ว้า
คิดทบทวนในเรื่องฝันฉันเอง
น้อยไปหรือเปล่า
ผู้ชายอะไรผมหยิก
เออ
กระซีกระซิกน่ารักน่าติด
กูรู้จักเขาคนเนี้ย
เวียนมาออดออสอ
ยังไงยังไงยังไง
จะมาหลอกเอาฟรี
ให้เขาไหม
ตอนนั้นว่าให้ ว่ามาถ้าถูกลวนลามจะแก้ผ้าทันที ความคิดหยุดลงปั๊บทั้งได้รับอารมณ์รับนะเขาชอบเขา
มึงนี่นะ
ตกใจตื่นมาเสีย
ยังไง
อ๋อเสียดายจ้ะ เสีย มึงอย่าตั้งใจฟังดิ
กูอยากรู้บ้างอะ เนี่ยก็หมดแต่ฝันอยู่อย่างเงี้ยไม่มีผัวเขาสักที ก็เลยกลายเป็นแม่ห้างมหาเสน่ห์
ฮะ
ขอเสียงแม่ห้างหน่อย เริ่มใจจังมาเจอแม่ห่างจังจังเต็มตาหล่อนนั่นนาอายุอาวัยก็เกินสาวสองหน้าตาหน้าทางก็เท่แถมมีเสน่ห์เป็นกองผสมคือมา
เจ้าของคนเดิมไม่ร้องไม่ได้เงกา
เลิกกัน จังละมันจากเพียงใจมองใจกันดูกว่ากันแม่ห้างไฟแหลกลานนำไฟนำฟังบัวพันละเอเดแม่ห้างมหาเสน่ห์ครับกว่าสาวๆนักเรียนมอ
แม่ห้างจังเจ้ากับภาษาสาวนักเรียนบอก
โอ้น้อไอที่ต่อก็จะภาษาแม่ห่างคนงามคำแพงเออเคยมีแฟนกะตามมาธรรมดากะคืนแล้วนางคนบอกเคยแก้วเคยสอนพ่อว่าละเป็นตาสังจากสายห่างใจไว้กับว่าปากเลยน้องนี่ไอ้บอกเสยแม่ห่างคนไทย สบายใจในที่ไกลๆในพูดตาเอกเลยว่าโอ้สวยๆให้กันเธอเราพูดกับพูดเลยเนาะได้ยินมันเป็นแม่ห่างก็พอได้หาเธอกับพอส่วนการถูกมุมปากคอก็พี่น้องก็เลยนิยม
นิยมนิยมละพี่แสนนิยม
อยากเรียนอยากลองอยากจะเป็นผู้สร้างสิ่งแม่ห้างในสาตาคงไม่ได้และล้างเสียและแกออกตาเรื่องไม่รักที่ผ่านมาบอกเป็นปัญหาได้เลย
ปัญหาบ่มีบ่มีปัญหายัง
จัดมา ขับเอ๋ยอวสานแม่ห้างดำมีดำที่เดียวเดียวสมประการน้ำที่ก็สิ่งที่พี่ต้องการพอขึ้น
จ้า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  จ้า ถึกจ้า ถึกจ้า จ้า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 โอ้โห โอ้โหโอ้โห อะไรอ่ะทำอะไรอ่ะ เออทำอะไรอ่ะทำอะไรอ่ะ
ฮะ
อันเนี้ยทำอะไรอ่ะทำอะไร
กูก็ฮะ
อันเนี้ยทำอะไร
นี่ไงส่งกินให้เขาด้วย
ส่งอะไรนะ
ส่งกิน
กลิ่นอะไรอ่ะ
กินหอม
แน่ใจเหรอ
ใช่
ไม่ได้คุ้นเคยใช่ไหมล่ะอย่างเงี้ย อะไร
อะไรก็จะดูแต่มือ กูเอวดีขนาดนี้ดูกูหน่อย บอกเลยนะผัวพี่ไม่เอวดีถ้าผมนะที่บ้านเนี่ยผมบอกไปเลย เอามือกอง
เธอจะทำอะไรเธอก็ไม่ดีเท่ามือกองหรอกเธอไม่ต้องทำหรอก มือกองอยู่เฉยๆอ่ะ
กูว่าอยู่ อาจารย์เอฟ
ตีด้วยเด้าด้วยได้ไหมมือกองอ่ะ ที่รักกล้องจับไปที่มือกอง
กล้องจับไปมือกองฮะ
กล้องจับมือกองให้หน่อยค่ะ ตีด้วยเด้าด้วย เดี๋ยวอย่าเพิ่งเดี๋ยว
อะไรอ่ะ
มือกองทำอะไรก็ดูดี
เออ
งั้นเอางี้
เอาไง
เราไม่ต้องร้อง กีตาร์ไม่ต้องดีดเบสไม่ต้องคีย์บอร์ดไม่ต้องกองอย่างเดียว
กองอย่างเดียว
ตีกองแล้วเต้นเองแล้วร้องเองอ่ะไป1 2 3ไป
ตีไปเลย
เอาสิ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  พอเดี๋ยว โอ้โห เดี๋ยวนะ แท็กรูปมาได้แท็กวิดีโอมาได้นะคะแต่ใส่ฟิลเตอร์ให้ด้วยนะ ใครใส่ฟิลเตอร์เดี๋ยว repost ให้
ขอบอกคุณต่อนะครับช่วงนี้
ฮะ
เนี่ย ผมกำลัง
แม่ห้างแม่ห้าง
อ๋อแม่ห้าง
ลองแม่ห้าง
กำลังจะลองแม่ห้างใช่ไหมฝั่งนู้นทำบุญ ฝากใส่แล้วอ่ะ มา ครับโอ้ยโอ้สาวแม่ห้างดาวไม่ดาวมาปีนี้เลยเดือดสมบานนั่นเองก็สิ่งที่พี่ต้องการพอขึ้น จะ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  คือโดนไงมาได้คนกระทำสร้างมันบ่พังจากสร้างมันบ่หักยังไม่พอเลยดอกพี่ อยากร่วมชีวิต กับแม่ห้างซะแล้ว
โอ้โห ถอดเสื้อแข่งกับมือกลองแล้ว
อยากเล่นดูเนี่ยลองอยากจะเป็นผู้สร้างสุขแม่ห้ามเป็นสาวตาคงเป็นหนึ่งในรักเสียเรียกแกออกตาถึงไม่รักที่ผ่านมาก็เป็นปัญหาได้เลยเอาสาว
บอกมาบอกมีปัญหา
ครับโอ้โอ้สาวแม่ห้างดำไม่ดำบักปีเดือเดือเดือสมปากนั่นคือก็สิ่งที่พี่ต้องการ จ้า จ้า ดึกจ้าดึกจ้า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 ดึกจ้าดึกจ้าจ้า จ้าจ้าจ้า เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ คุณได้กลิ่นอะไรเหมือนผมไหม
ยังใหม่เนาะ
กลิ่นอะไรไหมฮะ
โอ้ย กีมือกีตาร์ไฟตัวนี้ดีกีตาร์จะตู่เข้าใหม่เนาะ
ก็ว่าอยู่กินนี่ยังวะ
ไฟแรงจริงๆแดนเซอร์
แดนเซอร์ สู้อีก จึงจอจึงจอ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 จำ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  เฮ้ยเฮ้ย เอามาผมด้านล่างบ้างด้านล่างบ้างด้านล่างมา จึงจอจึงจอจึงจอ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  โดนไงมาและคนกาตามสามันบอกฮักจังสามันบอกฮักจังเว้ยพอเลยน้องพี่ อยากคุ้มชีวิตกาฮักแม่ฮักฉันแล้ว กูบนแห้งนี่เลยฟังมือเนี่ย เสียงประสาน
ปรบมือให้น้องๆแดนเซอร์หน่อยค่ะ
โอ้โหเงินต้นหนาเวทีเด้ตามมาแต่มือกองมือกองเอามาเจาะตรงนี้หน่อยประสัน มือหนาสีง่ายกองไม่หนาเวทีดีละ
เดี๋ยวรอบหน้าปีหน้านะคะ
ปีหน้านะฮะ
ปีหน้าถ้ามาเดี๋ยวเอากองตั้งข้างหน้าเลยเนาะเดี๋ยวนักร้องไปร้องหลังเวทีเอาไม่เป็นไร
ดีมาก
เดี๋ยวเอาเงินลอยก่อน ฮะ ขอบคุณค่ะเสียงแปดเสียงแปดเนี่ย ได้ตะฮักไหมฮะ
ขอบคุณครับ
ครับอะไรนะ พี่บอลเดี๋ยวนะ ตั้งแต่เราขึ้นมานี่ไม่มีใครพูดถึงเราเลยนะ
ไม่เคยทำหาเราสองคนเลย
มือกองบ้างล่ะน้องบอลบ้างล่ะ วันนี้มาดูใครคะเนี่ยมาดูน้องบอล เอา
ไอ้มือกอให้มันอยู่ตรงนั้นไปก่อนมันมาไม่ได้
ขอบคุณนะขอบคุณ อะไรนะ ดูทุกเทปเลย
เฮ้ย
ขอบคุณนะที่รักรักเหมือนกันแต่ว่า ฉันไม่เคยออกเทป
เฮ้ย ซิงเกิลซิงเกิล
ซิงเกิล
ใช่ไหมใช่ไหม ผมก็ออกเทปเหรอฮะ
อันนี้ติดตามพี่เนมนานยังคะ
เมื่อกี้เลยเพิ่งรู้จักกู
นี่เพลงพี่เขาเคยฟังไหมเคยฟังเพลงพี่เขาไหม
เพลงอะไรเพลงนี้ดังมาก
มานอนห้องอ้ายเคยฟังไหม รถบ่มีน้ำมันเพลงเขาเหรอ เดี๋ยว
โอ้ยปล่อยเพลงตัวไหนวะเนี่ย รถบ่มีน้ำมัน
ครับครับครับ
เอาล่ะ รักกูจริงเลยนะเนี่ย
ขอมือกอง100 เดียวมือกองออกมาไม่ได้
ต้องมีค่าเดินทางหลายๆ 99 100
มือกองถ้าจะออกมาต้อง1,000นะมือกองเนี้ย ค่าตัวแพงนะ โอนได้ มีสแกนจ่าย
ละ
พร้อมเพย์ไหมพร้อมเพย์ เอามือกองเหรอ ขอพร้อมเพย์เหรอ เอาไมค์ไปจ่อมือกองให้บอกพร้อมเพย์ดิ <laughs> ฮะ
096
094444อยากสี่ก็โทรมา
โอ้ย
เบอร์มือกองค่ะเบอร์มือกอง ชอบเหรอชอบมือกองเหรอมือกองยังโสดนะคะ
โสดฮะ
ยังโสดในสาวๆคนไหนยังโสดชูมือได้ไหมคะ โอ้ จริงๆมือกองยังโสด
ครับ
แล้วก็ สาวๆคนไหนที่อยากจะเข้าไปอยู่ในหัวใจมือกองนะคะ
ยังไงจ๊ะ
ง่ายๆเลย
ทำยังไง
พกแมสมาด้วยหนึ่งชิ้น
ทำไมอ่ะ
หูข้างในหัวใจมือกองคนเยอะมากเลยที่รัก พกแมสมาด้วยระวังโควิดนะเพราะเขาพาคนเข้าไปเยอะมากเลยข้างในมันแบบเบียดกัน
นี่ค่ะเบียดกันประมาณนี้เลย
โอ้โห มือคีย์บอร์ดก็ขายดีนะนี่คนนี้เต้นเก่งมากนะคะ
เต้นเก่งนะ
นี่เต้น B-boy ด้วยนะพูดจริง พี่ม่อนมานี่เร็วเร็วๆมานี่เร็วมานี่มา เร็ว